โอเคเข้าฟาร์มเรามาแล้วนะครับอุ้ย ทำไมปลามันเชื่องขนาดนี้วะ ดูดิขึ้นมากินกับมือทุกตัวเลยทำยังไงให้ปลาเชื่องตามมาดูกัน เข้าฟาร์มตัวเองมาครับเอ่อไม่รู้จะทำอะไรดีเดี๋ยวมาวันนี้มาตรวจสุขภาพปลากันเดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยกันวันนี้จะเอาอะไรดีเนาะ วันนี้มาดูเดี๋ยวเอ้าพอดีเห็นแตงกวากำลังให้อาหารปลาครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไมปลาเราเชื่องนักตามมาดูครับ ถามว่าทำไมเราจะต้องมามองเรื่องนี้กันหลายๆบ้านเนี่ยมีลูกค้าเนี่ยถามมาค่อนข้างเยอะว่าพี่จะทำไงให้ปลาเชื่องบ้างเพราะพูดตรงนะบางทีเนี่ยเวลาเลี้ยงปลาสวยๆอยู่ในบ้านเนี่ย มันดูสวยงามอย่างเดียวเนี่ยมันก็มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติให้ปลามันมาเล่นกับเราได้เนี่ยมันเหมือนกับ มันก็เหมือนลูกหมาลูกแมวเนาะเราเลี้ยงสัตว์อะไรเราก็อยากให้ให้มันเข้ามาใกล้ชิดกับเราเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันฮะว่าวิธีการทำให้ปลาเชื่องแบบง่ายๆทำยังไงนะครับทุกคนทำได้ครับไม่ยากตามมาดูครับ โอ้โหแตงกวาทำอะไรอยู่เนี่ยให้อาหารปลาเฮ้ยทำไมมันเชื่องขนาดนี้ นี่ให้เองทุกวันไหมเนี่ย
ให้ค่ะ ก็เดินมาทีก็ให้ทีค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวแตงกวานิดนึงนะเพราะว่าเห็นอยู่ฟาร์มเป็นประจำเคล็ดลับของความเชื่องนี่คืออะไรอะบอกพี่หน่อยได้ปะ
เคล็ดลับความเชื่องถ้าอย่างที่ฟาร์มเลยนะคะ ถ้าให้ถ้าให้ก็คือเราเดินมาทีนึงก็ให้ทีนึง
อ่า
เน้นความสม่ำเสมอมากกว่า
อ่า อันอันนี้คือเขาเรียกสร้างพฤติกรรม
สิ่ง ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือค่อยๆฝึกให้น้องเชื่อง ค่อยๆรู้สึกเคยชิน แล้วก็พยายามไม่มีเสียงอะไรตกใจไม่ได้เปิดปิดปั๊มบ่อยๆ
พี่ถามต่อ อาหารเอ่ยอะไรเอ่ยมีผลไหมว่าจะต้องเลือกใช้อาหารประเภทอะไรหรือว่าพฤติกรรมอย่างเดียว
ค่ะ เรื่องอาหารอาหารถ้าให้ดีเลยเป็นอาหารแบบเดิมที่เขาเคยกินก็ช่วยได้เยอะค่ะ
อ่า
เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องเปลี่ยนสูตรนู้นสูตรนี้มากมายค่ะ
อ่าฮะ
เราก็ให้อาหารเดิมๆของเขา
อ่าฮะ
แต่ก็คอยฝึกว่าคอยดูแต่ละช่วง แต่เรื่องอาหารก็สำคัญคอยต้องคอยปรับเรื่อง ดูปัจจัยหลายอย่างว่าตัวปลาเป็นยังไงตอนนี้อ้วนไปหรือผอมไปสี drop ไปไอ้พวกนี้ก็สำคัญค่ะ
เรียกได้ว่าต้องบอกว่าใส่ใจทุกวันเนาะแล้วเมื่อกี้บอกว่าพฤติกรรมนี่พี่อยากรู้อย่างเดียวเองเหรอ อ่า
โอเคค่ะ ถ้าพูดถึงความเชื่องนะคะ หลักๆเลยปัจจัยแรกเลย ในบ่อควรมีปลานำฝูง
ยังไง
นำฝูงคือพวกปลาสีเดียวในปลาสีเดียวทุกตัวค่ะพวกปลาสีเดียวปุ๊บความนำฝูงเขาจะเชื่องกว่า
อ่าฮะ
เพราะเขามีความเป็นนักล่าสูง
อืม
เพราะว่าพอปลาคาร์ฟจริงๆเขาก็คือปลาเป็นปลาพื้นสีเดียว แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาลวดลายเป็นสายหลักโคฮากุโชวาซันเก้
อืม
ความเชื่องก็จะ drop ลง เพราะว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์เยอะ
อืม
แต่โดยต้นกำเนิดของเขาเลยเขาคือปลาธรรมชาติที่หาอาหารกินเอง
อ่า อ๋อมันเลยเขาเรียก่เลยไม่ค่อยกลัว
ใช ใช่ค่ะ ปลาสีเดียวก็เลยจะเป็นปลานำฝูงของแต่ละบ่อ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะสูตรปลาสีเดียวนี่นี่บ่อนี้ปลาสีเดียวก็เยอะนะเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันขึ้นมาดูดูเห็นไหมครับตัวที่ขึ้นมาตัวแรกก็เป็นสีเดียวจริงๆนะนี่ชากอยนะครับ ก็ก็น่ารักมากโอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ พี่ว่ามันยังมีวิธีอื่นอีกเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเรื่องอดอาหารเรื่องอะไรนี้ต้องทำยังไงอันนี้เคยพอรู้บ้างไหมอ่ะ
ค่ะ มีบางท่านค่ะ ลูกค้าบางท่านอยากให้เชื่องแบบรวดเร็วเลยไม่ไม่ฝึกไม่อะไรมาก บางท่านเขาก็จะงดอาหารอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ รอให้น้องเขามาขออาหารกินเอง รอให้มาขออาหารกินเองแล้วก็ค่อยๆให้ทีละนิดทีละนิดให้สม่ำเสมอ หลักๆเลยคืออยากให้เชื่องต้องให้สม่ำเสมอ
อืม
ต้องใส่ใจ
เขาเรียกอะไรสร้างวินัยให้เขา
ใช่ค่ะ
คร่าวๆนะครับฟังดูแล้วท่านผู้ชมทางบ้านจะลองเอาไป ฝึกดูก็ไม่ผิดนะครับมีอะไรนะอันแรก สร้างสภาพแวดล้อมให้ถูกต้อง
ใช่
อ่าก็คือว่าอ่ะสมมติให้เวลาไหน
ใช่
เวลานั้นตลอดหรือว่าโอเคมีคนเดิน
โยนให้
โยนโยนเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนเดินมาให้สักครั้งหนึ่งเขาก็จะได้จำได้ว่าโอเคมีคนนะเขาจะได้กินอาหารและอันนี้เขาเรียกว่าสร้างวินัยสร้างสภาพแวดล้อมเนาะอันที่สองเอาปลาสีเดียวมาเลี้ยงเอาปลาสีเดียวมาเลี้ยงก็คือว่าอย่างที่บอกปลาสีเดียวมันเป็นปลาสายพันธุ์เก่าเป็นปลาคาร์ฟดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกเขาหาอาหารเองเขาก็เลยไม่ค่อยกลัวพูดง่ายว่ามีอะไรมาเนี่ยคือพุ่งก่อนเพื่อนเขาก็เลยจะพาตัวอื่นมาด้วยนะครับอันที่สามเอ่ออะไรนะอดอดอาหาร
ใช่ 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 ใช่ค่ะ อดอาหารอดอาหารให้เขาหิวหิวมากๆแล้วถึงจะค่อยเริ่มให้ค่ะ
อ่า อ่าคือพูดง่ายว่าปลาเนี่ยนะครับต้องบอกบอกว่าอ่าพูดง่ายว่าจับอดอดอาหารอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็พูดง่ายเขากล้ากล้ามาขอพอกล้ามาขอเนี่ยคราวนี้แล้วค่อยค่อยๆให้เขาก็จะแล้วแล้วก็กลับมาข้อหนึ่งก็คือว่าสร้างวินัยบ่อยๆเขาก็จะรู้แล้วว่า อ่าคนมานี่คือจะได้
ใช่
แล้วถามนิดนึงมีอะไรที่ต้องระวังอีกอะแบบอย่างเช่นว่า อ่าปัจจัยที่ทำให้มันไม่เชื่องหรือตกใจหรืออะไรเงี้ยเออลองดูนี่มีอะไรบ้าง
ถ้าข้อควรระวังคือสิ่งแวดล้อมใน โดยทั่วไปควรจะไม่มีไม่ควรมีอะไรที่ฉับพลันเกินไป อยู่ๆเราจะมาปิดปั๊มให้ให้อาหารอยู่มาปิดปั๊มปิดทุกชั่วโมงอยากเห็นปลาชัดๆปิดทุกชั่วโมงอันนี้เขาก็จะเริ่มมีความกังวลใจ
อ่า อืม
เหมือนเรากินข้าวอยู่อยู่ๆมีคนมาปิดไฟมีคนมาทำนู่นทำนี่เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจแล้วจะเริ่มกินอาหารน้อยลง
<laughs> เออใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ปิดออกซิเจนก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ คือสิ่งแวดล้อมเราควรทำให้มันไม่มีความแบบกระทันหันเกินไปค่อยๆปรับ ใช่ เรื่องปิดฟงปิดไฟไอ้พวกเนี้ยอะไรที่จะก่อให้เกิดให้เขาตกใจก็ไม่ควรทำเสียงดังเกินไปปิดไฟกระทันหันตอนกลางคืนเปิดไฟอยู่ๆปิดไฟอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตกใจคือตกใจได้
ใช่ค่ะเขาเขาจะเป็นปลาที่ตกใจได้
ครบนะครับครบเขาเรียกว่าทั้งเคล็ดลับการทำให้เชื่องนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับบอกแล้วบอก อี พี นี้ง่ายมากนี่เห็นไหมฮะใครๆก็ทำให้เชื่องได้นะฮะอันนี้บอกดูดิครับลูบหัวกันได้เลยนะครับเห็นเห็นเนี่ยดูดูดูดิครับโอ้โหนี่แทบจะกินนิ้วเข้าไปแล้วนะฮะ ปลาบ่อนี้ไม่เคยกลัวคนนะครับลูกค้ามาทีไรนี่ก็ น่ารักฮะแล้วก็ไม่ใช่รุ่นเดียวด้วยใช่ไหมแตงกวาคือเขาเรียกทุกรุ่น
ใช่ค่ะ มี มีก่อนหน้านี้เคยมี
อ่า
เราก็เคยทำมีบ่อแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มีปลาลงก็มีสีเดียวบ้างเป็นบางตัว เด็กๆเราก็ให้ความสม่ำเสมอแบบนี้ เด็กๆก็เชื่อง
ครับ
เราปรับปรุงบ่อเสร็จเราเอาปลาใหม่มาลง อันนี้ไปไม่ถึงเดือนเดือนกว่าๆก็กลับมาเชื่องเหมือนเดิม อันนี้คือปลาชุดใหม่นะคะเพิ่งลงบ่อ
เยี่ยมครับน้องแตงกวาขอบคุณมากก็เห็นไหมไม่ยากฮะทำให้เชื่องไม่ยากจริงๆฮะบอกแล้วเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยมันสนุกแล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่ามันน่าอภิรมใจ แล้วก็สบายใจดูนะแล้วเรายังได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยเชื่องเชื่องน่ารักแบบนี้นะสามารถทำได้ทุกบ้านนะครับสำหรับอ่ะวันนี้เคล็ดลับเบาๆวันนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเลี้ยงปลาคาร์ฟได้อีกเยอะนะฮะต้องขอบคุณแตงกวาด้วยโอ้โหสามารถแนะนำว่าแตงกวาอยู่ฟาร์มบ่อยๆก็โอเคครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะฮะ ชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับอยากมาฟาร์มเรานะฮะ Easy Koi Center พหลโยธินหกสิบสี่นะครับ search Google Map พิมพ์ Easy Koi Center ภาษาไทยหาง่ายมากครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอให้เลี้ยงปลาได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะเราอยากทำให้การเลี้ยงปลาเป็นเรื่องง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ